มิชชั่นคู่เดท เจ้านายกับลูกน้องกำลังทำให้ใจปั่นป่วนไม่ไหว ฮิลยังมาเจอ mission ใหม่ใหญ่กว่าเดิม ต้องปฏิบัติการขอบอสจุนจิ จับมือ แค่จับมือจะไปยากอะไร แต่สำหรับฮิลแค่มองหน้าจุนจิยังใจสั่นตื่นเต้นไปหมด งานนี้ยีนส์นักออกแบบตัวละครในเกมชื่อดังที่จุนจิคว้าตัวมาร่วมสร้างเกมจีบหนุ่ม จึงต้องเป็นคิวปิดช่วยฮิลปิดจ็อบ แต่ก็ต้องลุ้นกันอย่างหนัก ฟากเบกับพัดส่อแววเป็นคู่เดือด เจอหน้ากันครั้งแรก เบก็ขอจีบพัดทันที แถมบุกจู่โจมจูบ แต่เจอพัดซัดหน้าหงาย เอาใจช่วยคู่ไหนก่อนดี Dating Game เดทเกมนี้ต้องได้ใจนาย อี พี สี่ วันจันทร์ที่ สี่ สิงหาคมนี้ เวลา สามทุ่มครึ่ง ทางช่อง Workpoint ยี่สิบสาม รับชมเวอร์ชัน Director's Cut แบบ Non-Stop ไม่มีโฆษณาคั่น ทาง True Visions Now สำหรับผู้ชมในญี่ปุ่น รับชมแบบ Exclusive พร้อมไทย ทาง Lemino เวลา ห้าทุ่มครึ่ง